เรียนสนุกกับครูชมพู่ วันนี้มาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอึแบบมีตัวสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ นี่คือสระอึ ตัวอย่างคำที่สระอึมีตัวสะกด ลองฝึกสะกดตามกันดูนะคะ ขออึงอขึง ขึง จิตรกรขึงผ้าใบเพื่อวาดภาพ ขออึนอขึนไม้โท ขึ้น ขึ้น ฉันและพี่ชายปีนขึ้นไปบนภูเขา ซออึงอ ซึงไม้โท ซึ้ง ซึ้ง เธอทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจ ดออึกอดึก ดึก เรานั่งคุยกันจนดึก ดออึงอดึง ดึง ฉันออกแรงดึง เพื่อลากรถให้เคลื่อนที่ ตออึกอตึก ตึก ในเมืองหลวงมีแต่ตึกสูงระฟ้า ตออึงอตึง ตึง คุณพ่อกินอิ่มมากจนเสื้อแน่นตึง ถออึงอถึง ถึง รถโรงเรียนมาส่งนักเรียนถึงที่บ้านอย่างปลอดภัย ทออึบอทึบ ทึบ ในป่ารกทึบ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก นออึกอนึก นึก คุณแม่จำรายการของที่ต้องซื้อไม่ได้ จึงต้องยืนนึกอยู่นาน นออึงอนึง ไม้เอก นึ่ง นึ่ง ซาลาเปานึ่งสุกใหม่ๆ มีกลิ่นหอมน่ารับประทานมาก บออึกอบึก บึก คุณพ่อตกปลาบึกได้หนึ่งตัว บออึงอบึง บึง ที่บึ้งน้ำจืดแห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ผออึงอขึงไม้โท ผึ้ง ผึ้ง น้ำผึ้งมีรสชาติหวาน อร่อยถูกใจเด็กๆ มออึนอมึน มึน คนเมาสุราจะมีอาการมึนงง ยออึดอ ยึด ยึด ตำรวจบุกยึดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิด ลออึกอ ลึก ลึก หลุมลึกลักษณะนี้ หากพลาดตกลงไป อาจได้รับอันตรายได้ สออึกอ ศึก ศึก ทหารช่วยปกป้องประเทศชาติจากข้าศึกที่จะเข้ามารุกราน สออึกอ สึก สึก ฝนกรดทำให้หินปูนเกิดการสึกกร่อน หอ อึ งอ หึง ไม้เอก หึ่ง หึ่ง ฉันได้ยินเสียงผึ้งบินมา มีเสียงดังหึ่งหึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ที่ช่อง YouTube เรียนสนุกกับครูชมพู่ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ